วัสดีค่ะทุกคน
ตอนนี้กำลังรอคนเข้ามาอยู่นะคะ
อืม ปังมาก
เป็นไงบ้างคะลุคนี้
ใช่
โทรศัพท์ใหม่ก็มีไม่ไหล
ยังไงคะ
ไม่
อันนี้เป็นแบบว่า สระผมแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
อันนี้มันระวัง
วันนี้คือได้รับเกียรตินะคะจากนะคะ
มัน
ทางกองนะคะให้น้องฉัตรได้แบบว่ามาสอนน้องแต่งหน้าเนาะ
แม่หลบหน่อย ค่ะ
จริงต้องขอบคุณพี่น้องฉัตรนะคะที่ให้เกียรติมาสอนดาด้า
ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้คนเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้พี่น้องฉัตรกำลังแต่งลุคที่2ให้กับอแมนด้าอยู่นะคะ
อืม
จะเป็นชุดลุคยังไงคะพี่น้องฉัตร
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าลุคแบบน่าจะเป็น ยังไงดีล่ะเอาไปไหนดีอแมนด้า
ลูกซ้อมเนาะ เบา
<laughs> นี่ซ้อมค่ะอันนี้เป็นแบบ
<laughs> ซ้อมเบาๆซ้อม
natural look ค่ะ
ตอนนี้คนดูอยู่ที่ 3,100 อย่างรวดเร็วนะคะ
โอ้โห
ทุกคนบอกว่าปังมาก จึ้งมาก
ฝากแชร์ไปในเพจให้ด้วยนะคะ
ๆนี่เป็นยังไงคะ
ฝากแชร์ด้วยนะคะ
ขอขนตาล่างนิดเดียว
อ่าจริงๆพี่น้องฉัตรก็จะมาสอนเทคนิคด้านะคะวันนี้แล้วด้าเนี่ยจะต้องเอาไปใช้ให้ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะต้องแต่งด้าแบบนี้ให้ได้
ถูกต้องค่ะเราก็จะแบบว่าให้น้องแบบว่าเอาเทค่นิคไปใช้นะคะว่า
ใช
ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบไป
ค่ะ
ถึงหน้านะคะที่จะต้องไปเผชิญกับ ประเทศอื่นๆนะคะก็ตัวแทนคนไทยก็ต้องเต็มที่เนาะก็ต้องขอบคุณทีมภูเก็ตด้วยที่แบบว่าอนุญาตให้พี่แบบว่าได้แบบว่า
ค่ะ ใช่ โอ้ย <laughs> จริงๆต้องขอขอบคุณ
ครับผมได้สอนน้องนะแนะนำนะคะเทคนิคในการแต่งหน้าเนาะ
อืม
ขอบคุณพี่ปุ้ยพี่นาด้วยนะครับ
นี่นะคะ ปังมาก ทุกคนบอกว่าสวยมากและปังมากค่ะ
จะ 5,000 คนแล้ว
อื ม ปังหัวปังมาก
วันนี้อแมนดาก็ได้เรียนรู้เทคนิคทริคต่างๆนะคะ
ครับ
จากพี่น้องฉัตรเยอะมากเลย
บอกเดี๋ยวน้องจะไปแต่งเองน้องบอกแล้วว่าทำได้ค่ะ
ยังไงก็ต้องได้ค่ะ
ยังไงก็ต้องได้นะฮะเรามาขนาดนี้
ใช่ใช่เราต้องสู้
แต่ตอนนี้คือเราภาวนาก่อนว่าให้โควิดหายไปก่อนนะ
ใช่
แต่อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ล็อกดาวน์กำลังจะ
สว่าง
มาแล้ว รักษาสุขภาพกันนะคะใส่แมสล้างมือ
ใช่ครับ
จริงๆอันนี้ลุคที่สองแล้วนะคะลุคแรกแซ่บมาก
ใช่ไหมลุคแรกเราไปแล้วเนาะ
มาก ลุคแรกแบบ โอ้ลุคแรกคือ love มากอันนี้ก็คือชุดของพี่มี่มิลินนะคะจะเป็นชุดสีอันนี้แอบเซ็กซี่หน่อยใช่
เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าแบบลุคแรกเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ลงรูปให้ดู
ลุคแรกก็
รอติดตามกันนะคะลุคแรกของวันนี้จากพี่น้องฉัตร ลุคที่สองนี้พี่น้องฉัตรก็กำลังจะเนรมิตให้มันแซ่บขึ้นกว่าเดิมนะคะ
มองกระจก
ปังมากค่ะตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนสีลิปเหรอคะพี่น้องฉัตร
ใช่ครับวันนี้เราเปลี่ยนสีลิปนะฮะลิปโดย
ให้
BSC นะครับนี่เลยนะ
ปังมาก
หน้าก็จะ
ใช
เพิ่มเข้าไปอีกนะฮะ
่
เมื่อกี้เราไม่ได้จิกหัวตาตอนนี้เราก็จะเพิ่มความคมด้วยการแบบ จิกหัวตานิดนึง ชอบกันไหมอ่ะ
ทุกคนชอบกันมากเลยค่ะบอก
ขอบคุณนะครับ
สวยมากฟาดมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเมื่อกี้
แล้วเหมือนดาราฮอลลีวูดอะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ด้ากับลุคนี้
เหมือนดาราฮอลลีวูดเลยใช่ไหมฮะ
ใช
เหมือ่นจริงๆเหมือนเดินอยู่ในฮอลลีวูดแบบ
เนี่ยโอ้ยเห็นไหมนะ
หรูๆแบบ
เห็นเป็นรอย
แพงแบบ
ตะกี้เห็นคอมเมนต์ว่านี่หรือนางงามไทยปังมาก
ใช่ไหมฮะร่วมกับเป็นกำลังใจให้น้องด้วย
นางงามไทยก็ปังนะคะ
จริงไม่ตายไม่ตายยุโรปไม่ตาย
คนไทยกันเองสิใช่ไหม
ใส่มัน
ฝาก
เนี่ยถ้าช่วงโควิดนะโหด้าฝึกได้นะแบบ
ด้าบอกแล้วค่ะว่าเดี๋ยวด้าจะมา
ลอง
ไฟเขาด้วยแสงมัน
กดแล้วกดแล้ว
6,500 คนโอ้
My God หลายคนมาก
อืม
จริงๆ อย่างที่บอกไปช่วงโควิด
ครับ
ถ้าใครเนี่ยทำงานจากบ้านนะคะ แล้ววันไหนรู้สึกเหงาๆเนี่ยอยากจะให้
ครับ
เหมือนเป็นการ เป็นศิลปะที่เราสามารถทำได้บนใบหน้าของตัวเองใช่ค่ะ
ก็คือฝึก ใช่ฝึกไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ เพราะว่าด้าเนี่ยมองหน้าด้าเองเนี่ยเป็นเหมือน blank canvas
ครับ
คือเป็น canvas ขาวที่เราสามารถ
เติมแต่งสีสันได้ตามอารม้ณ์
เติมแต่งได เป็นศิลปะ ใช่ค่ะ
โอ้ยสบายดีนะฮะฝากเชียร์น้องอแมนด้าด้วยนะฮะ FC จากลาวนะคะ
ระหว่างนี้พี่ดาก็มีเวลาว่างก็ฝึกแต่งหน้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อความปังตอนไปกองแม่
เห็นอย่างนี้เนี่ยพี่น้องฉัตรทำผมด้วย ผมปังเวอร์
พี่น้องฉัตรคือทำผมปังมาก
นี่นะคะ
อือหือสวยงาม
อยากดูน้องแบบว่าไปถ่ายแบบหรือยัง
พร้อมหรือยังคะทุกคน สวยมากชอบมาก
ขอบคุณครับ
มีคนบอกว่าให้พกน้องฉัตรไปอเมริกาด้วย
ได้เดี๋ยวพี่ซื้อตั๋วเองก็ได้
โอ้ยปังมากนะคะแม่งั้นนะ
ถ้าเข้ากองได้นะ
ไม่แต่ว่าเราต้องเอาวิญญาณน้องฉัตรไปอยู่ในตัวด้าให้ได
คือ้ได้อย่างแรกคือได้ต้องแบบว่าแต่งเองให้ได้ก่อน
ใช
ใช่่ นี่นะคะสวยมากวันนี้
โอ้ my god
ก็ได้ความรู้ไปเต็มๆเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
วันนี้ก็ได้ความรู้เต็มๆ
ใช่ค่ะจุกมากได้เทคนิคเยอะมาก
ต่อไปพี่ด้าแต่งเองจะต้องเป็นอย่างนี้แล้วนะ
โอเคได้ค่ะ
<laughs>
ขอฝึกกันแป๊บนึง
ฝึกก่อนฝึกก่อน
แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายแบบกันว่าแบบว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ปังมาก รอติดตามรูปปังๆจาก
หันนิดนึง
3 2 1อู้
ถ่ายรูปนิดนึงขอกล้องเรานิดนึง
ว้าว หันหลัง เดินหันหลังไปก็ได้ค่ะ
สวยมาก
หันหลังไปแล้วค่อยหันมาปังๆเดิน
สวยมากด้าสวยมาก
อย่าหันแรงนะเดี๋ยวผม
เบาๆนะคะด้า
3 2 1
โอ้โห
โอเค3 2 1หันมาเลยค่ะแซ่บไหมคะชุด บายมิลินนะคะ หน้าผมจากพี่น้องฉัตรนะคะ
ด้ามองกล้องนี้นิดนึงนะ นิ่งๆนะเบาๆดี ดี ดี โอ้โห
เป็นไงคะแซ่บไหมคะ
ขอเป่าใดให้นิดนึงเบาๆ โอเคครับโอเค ดีดีดีอย่าเบาๆนะ
ตอนนี้มีคอมเมนต์อะไรอยากจะฝากให้พี่ด้าไหมคะเมนต์มาเลยนะคะ
โอเคเรียบร้อยค่ะสวยมาก
สวยมาก โอเคเดินแบบแม่ๆไปเลยไหม
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายแบบนะคะ
เดิน ปังมากเดี๋ยวเราจะแอบถ่ายให้ดูนิดนึง
แรกเนี่ยปัง
ชอบไหมคะ
ชอบมากสวยมากจะต้องเป็นแบบนี้ให้ได้ค่ะ
สู้ๆนะคะ
เข้าเลยนะคะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอา
คนดูจะหมื่นแล้ว
ก็
ทุกคนบอกสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะเราก็จะถ่ายรูปเก็บไว้ชุดสวยไหมคะชุดเป็นไงบ้างคะ
ชุดสวยอ่ะชุดแบบเหมือนจะเรียบร้อยนะแต่ข้างในนี่คือแบบว่า
นี่นะคะทีมงาน ว้าย นี่นะคะ ก็กำลังจะถ่ายรูป
สวยมาก
เราแอบให้ดูนิดนึงนะคะ โอ้โหเป็นไงกันบ้างคะ
ได้ค่ะ วันนี้ถ้าเตรียมรอตอบคำถามรอบ
<laughs>
สามคนสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้คือถ้าเตรียมรอตอบคำถามแล้วนะ
รอบลุ้น มีคอมเมนต์บอกว่าพี่น้องฉัตร no หนึ่ง no one
โอ้ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นแต่งหน้าสไตล์น้องฉัตรละกัน คือเอาเป็นว่าทุกคนแต่งหน้าสวยหมด แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสไตล์น้องฉัตรนะฮะ
ขอสักกรุบกรุบ นี่นะคะ เราแอบให้ดู อุ้ยขอโทษค่ะ เล็กเล็กโอ้โห เป็นไงคะ
หน้าสวยตลอดเวลาค่ะ
คนจะเป็นหมื่นแล้ว
ปังมาก
ทำหน้าสวยๆตลอดเวลาเลยว่ากล้องเยอะ
สวยจริงไม่จกตานะคะ สวยทั้งภาพนิ่ง ภาพขยับ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูแค่น้ำจิ้มประมาณนี้ก่อน น้ำจิ้ม แล้วเดี๋ยวเราไปติดตามรูปที่จะลงนะคะ
มันอุ่นไปเหรอ
เดี๋ยวเราไปติดตามรูปที่จะออกมากันในลุคนี้และลุคก่อนหน้านี้นะคะ ปังมาก งั้นเดี๋ยววันนี้เราให้ดูประมาณนี้เนาะ บ๊ายบายหน่อย เดี๋ยวไปติดตามรูปที่จะปล่อยออกมาแซ่บแน่ๆ
My main focus is to be better than I was yesterday. I will not stop improving myself because the goal is that third crown.